ท่ามกลางประเด็นร้อนหนีไม่พ้นอนาคตของชาติสมาชิกอย่างเมียนมานะคะ ที่บอกว่าเรื้อรังมากๆ มาตั้งแต่รัฐประหารนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ
การจัดการปัญหาความไม่สงบในเมียนมานี่เป็นอะไรที่เป็นหนามทิ่มแทงใจอาเซียนมาโดยตลอดนะคะเป็นข้อท้าทายในฐานะความร่วมมือระดับภูมิภาคมาโดยตลอดแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็หนีไม่พ้นพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้ตอนนี้สถานการณ์ระยะหลังๆดูจะดุเดือดขึ้นอีกขั้นหนึ่งระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ค่ะ ย้อนไปดูบรรยากาศที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อวานนี้นะคะจุดต่างๆจะเห็นการเตรียมการรักษาความปลอดภัยก่อนการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า ที่จะมีกำหนดจัดขึ้นเช้าวันนี้นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศจากชาติสมาชิกอาเซียนเข้าไปร่วมการประชุมระดับรัฐมนตรีไปแล้วนะคะสิ่งที่น่าสนใจคือปีนี้เนี่ยปรากฏว่ารัฐบาลทหารเมียนมาส่งองจอโมซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศไปเป็นผู้แทนร่วมการประชุมเป็นครั้งแรกด้วยหลังจากที่ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยอาเซียนปิดกั้นไม่ให้ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าไปร่วมการประชุมตั้งแต่ที่ก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลพลเรือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อาเซียนเนี่ยก็เชิญเป็นผู้แทนของเมียนมาที่เขาบอกว่าต้องเป็นผู้แทนที่ไม่ใช่ฝ่ายการเมืองมาเข้าร่วมซึ่งเมียนมาไม่ส่งกระทั่งประชุมครั้งนี้นะคะที่เมียนมาส่งมาซึ่งความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้น
Our meeting
เพียงสองสัปดาห์หลังจากรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยออกคำเชิญให้กลุ่มที่เห็นต่างแล้วก็จับอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารทุกกลุ่มเข้าไปหารือร่วมกัน
continue to face changing and and geoeconomic landscape
พยายามจะตั้งเป้าหมายยุติความขัดแย้งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับจนถึงวันนี้ตัวเลขหลายพันหรืออาจจะหลักหมื่นคนนะ
that presents both opportunity and challenge. ASEAN concerted effort
คะ ยังไม่นับรวมผู้พลัดถิ่น
needed
เพื่อหนีความรุนแรงตัวเลขอีกหลายล้านคนด้วยกัน
to respond proactively and effectively to these challenges.
No, the minister agree already that uh, at the suggestion request of Lao P D R. Uh,
เกากิมฮวนเลขาธิการอาเซียนเปิดเผยว่าไทยเนี่ยนะคะเราจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมทรอยกาเพื่อหารือวิกฤตเมียนมาอย่างไม่เป็นทางการในเดือนธันวาคมนี้ตามคำขอของลาวจะมีอินโดนีเซียลาวกับมาเลเซียเข้าร่วมการประชุมนี่จะเป็นเวทีที่หารือกันทบทวนสถานการณ์ในเมียนมาและประเมินว่าอาเซียนเนี่ยเราจะผลักดันสันติภาพในเมียนมาต่อไปอย่างไรได้บ้างโดยมาเลเซียมีบทบาทสำคัญนะคะในฐานะว่าที่ประธานอาเซียนปีหน้าซึ่งโมฮัมหมัดฮัสซานรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าการแก้ปัญหาวิกฤตในเมียนมาต้องยึดฉันทามติห้าข้อเป็นหลักใหญ่สำคัญแล้วก็การเจรจาใดๆจะต้องนำทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในความขัดแย้งทุกฝ่ายในเมียนมาต้องมาเข้าร่วมหารือโดยพร้อมเพรียงกันและเมียนมาเองก็ต้องรับฟังอาเซียนนะคะต้องเคารพกฎบัตรอาเซียนเพราะเป็นสมาชิกอาเซียนและ ตัวเองก็ยังเป็นฝ่ายยอมรับในฉันทามติห้าข้อไปช่วงก่อนหน้านี้ด้วย การประชุมสุดยอดอาเซียนและการประชุมที่เกี่ยวข้องปีนี้หลังการประชุมระดับผู้นำของชาติสมาชิกอาเซียนเสร็จสิ้นลงวันนี้นะคะในช่วงวันพรุ่งนี้กับวันศุกร์ชาติอาเซียนเนี่ยจะมีโอกาสหารือกับประเทศคู่เจรจาแล้วก็เวทีหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือการประชุมเอเชียตะวันออกหรือว่า อี เอ เอส จะมีขึ้นในวันศุกร์นี้นะคะหนึ่งในประเทศคู่เจรจาคือสหรัฐอเมริกาและปีนี้โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐก็จะไม่ได้มาร่วมประชุมอาเซียนกับเราเป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วเพราะว่าปีที่แล้วก็ส่งเป็นคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีไปที่อินโดนีเซียปีนี้แอนโทนีบลิงเคนกำลังเดินทางมานะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะมาทำหน้าที่ผู้แทนของโจไบเดน ทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่าบลิงเคนเนี่ย จะใช้โอกาสในการมาร่วมประชุมครั้งนี้กดดันให้รัฐบาลทหารเมียนมาลดการใช้ความรุนแรงปล่อยตัวนักโทษการเมืองและร่วมมือกับฝ่ายค้านมากขึ้นและอีกประเด็นหนึ่งที่สหรัฐจะต้องพูดถึงแน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้นะคะบลิงเคนน่าจะย้ำเรื่องของการเคารพกฎกติการะหว่างประเทศเชื่อว่าเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เองก็จะใช้เวทีประชุมครั้งนี้เคลื่อนไหวในประเด็นทะเลจีนใต้เช่นกันเพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาอย่างในภาพที่นำมาให้ชมกันคือเรื่องของการกระทบกระทั่งกันในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะระหว่างเรือยามฝั่งจีนกับเรือต่างๆของฟิลิปปินส์ก็เป็น สองประเด็นหลักๆร้อนๆที่อาเซียนต้องจัดการหลังจากที่พยายามมาเป็นสิบปีก็ยังไม่